เ็นวันที่17ธันวาคม2567พี่ข้าพระเจ้านางลำไยห,หอมดวงขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิต ของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน ความเพียรสามบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเวรุอัดตาคัดฉันตุเทวตาสัตถมสัตอสัตธรรมังมูนิลาชัสสะสุนันตุสักขะโมก คทังสักเเกาเมจะเปลูคิลิสิขะรัตถเตจันทะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตะลุวนะคะหาเนเคหะวัตถุมหิเขตเตภุมมาจะยันตุเทวาชะลทะ,ะละวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ดิถันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมัสวนะกาโลอยัมวมันตาธรรมัสวนะกาโลอยัมวมันตาธรรมัสวนะกาโลอยมมัมพัฏฐนตา บทที่สองบทสวดนม,มัสการพระพุทธเจ้านมโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมังสระนังัจฉามิสังคังสระนังัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสระนังัจฉามิทุติยัมปิสังคังสระนังัจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังัจฉามิตติยัมปิธรรมังสระนังัจฉามิตติยัมปิสังคังสระนังัจฉามิ บทที่สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะสดสดทิเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะสดทิเม โหตุสัพพธานัตถิเมสรารนังอัญญังสังโคเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสดทีเมโสดิเมโหตุสัพพธาบทที่5มหาสมัยสูตรเอวัมเมสตังเอกังสมัยังภะควาส สกเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหารตาพิกขุสังเคนะสตริงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอารหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติ พักวันตังทัศนะทัศนายภิกขุสังคันจะอทาโขจตุจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตะทะโนสูงอายังโขพักววาสกเกสุวิหะละติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมะหามหาตาภิกขุสังเคนะสทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยยปุยเยยนะสันนิปต,ตะ ปะตะตาโหติภะควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยัยนูนะมะยัมปิเยนะภะควาเตโนปะสังกะเมยยามะอุปัสังกะมิตตวาภะควะโตสันติเกปัจเจปัจเจกะคาถา พาเสยยามาติอัธโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพาละวาปุริโสสามินชิตังวาพาหังปัสสาเลยยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวะเวมะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันธราหิตาพักวโตปุระโตปาตุละหังสุอัทธโคตาเทวตาพคกวะพัก,พกวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัทถังสุเอกมันตังอิติโข เอกาเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมายาปะวะนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหิอิมังธรรมะสมะยังทักขิต,ตาเยวะ อัปรลาชิตะสังคันติอัทโคอปรลาเทวตาอัคคาวตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสตันตละพิขโโหสมาทหังสุงกิตตังอัถโนภุชุกะมกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอันอินลิยานิลักขันติ ันทิตาติอัโคอปปาลาเทวตาพักขวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาประรีคังอินทะลีอินท,นนทขีลังโอหัสสะมะเนชาเตจลรันติสุทธาวิมะราจักขุมตตาสุทันตา ส,สูนาคตินาคติอัทโขปะอะปาลาเทวตาพระคาวโตสันติเกอิมังคาทางังอภพาสิเยเกยกิพุทธังสรนงังคตาเสนะเตขมิตสันติอัปะอปายะโูมิงปะหายะมานุสัง เทหังเทวกายังปะรูปะลิปูเลจันตีติอัฐาโคภะควาภิกขูอมันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทสัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตาถาคัตังทะะัศสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตะมันทานังอะอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควาตานังภควันตานังเอตะปะละมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเฉยยะถาปิไมหังเอตะ ละหิเยปิเตพิกขเวภะวันภะวิสันติอนาคตามัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพภควาพภควันตานังเอตะปละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภะวิสันติเฉยยะถาปิไมหังเอตะละหิ อากิจขิดสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตะยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมาณสิกลากะโลทัต มาลิสามิอติเอวัมพันเตติโขเตพ,พิกขขพัควโตปัจจันปัจจัดโสสุงพัควาเอตะทาวโวจะสิโลกะมะนุตกัตสามิยัตถะกุมมาตาลสิตาเยสิตาคิริคับพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโรมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนัส,สาสุทธาวิปสันนะมะนาวิลาพิโยปัญจสเตยตตวาวนเนกาปิละวัฏทะเวตะโต อามันติสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกขว,วเตจะอาตับปะมะกะลุงสุตตวาพุทธะสารนังเตสัมปาหสุสัมปาตุระหุยานังอมะนุสานะ ทัสนังอเปเกสตะมัททักขงสหัสังอัฏฐสัตติงสตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสสาณะมัทสุงอเปเกนันตะมัททักขงทิสาสัพพา ผูดาอาหุตัณจะสัพพังอภินญายะวิวัคคิตาวนะจักขุมาตาโตอามันตยิตสัทธาสาวกเกสาลเนละเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถภิขโวเยโวหังกิตายิสามิคิราหินะอนุปุกพะโสสัตตะสะหัสสาวะยักขาคมมากาปิละ วัฏวาอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันเตยสัสสิีโนโมธมานาอภิกามงพิขูนังสมิตติงวนังฉะสหัสสาเหเหมะวัตตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมัโตวันนาวันเตยสัสสจีโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนังสมิตติงวนังสาตากีลา สิสะหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมตัตชุติมนโตวันนาวันโตยัสัจิโนโมทมมนาอภิกามุงพิขูนางสมิตติงวะนางอิเจเตโสภัสสะสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมนโตวันนาวันโตยัสัจิโนโมทัมนาอภิกามุงพิขูนางสมิตติงวะนางเวสามิตตา ปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุต,ติวันโตวันนาวันโตยะสัจสิโนโมธมานาอภิกกามุงพิกขูนังสมิตติงวะนังภุมพิโลราชะคะหิโกเวปุลรัสนิเวสนัง วิโยนังสตะสหัสสังยักขานางปายลุปาสติกุมพิโลลาชัคหิโกสโสปาคะสมิตติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทะตะลัลโถปัสสาสติคันทัพพานังอา,อาทิปอดิปติมหาราชายสัตสิโส อุตตาปิตัจะมหโวอินทะมะนามามหัพลาอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสัจีโนโมทมานาอภิกามงพิกขูนังสมิตติวนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุธโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาัสจิโส ปตปิตัจะมะหาโวอินทะนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิตติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาัสสติโส ป,ปุตตปิตจะมหาโวอินทะนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสัตสีนโมทมานาอภาิกามุงพิกขุนังสมิตติงวะนังอุตตะรันจจทิสังราชากุเวโลตับปะสาสติยักขานางอธิปติมหาราชาย,ยาัสสัจสิโส บุปตปาปิตสะมหโวอ,อินทนามามหาพลาอิทิมัโตชุติมัโตว,วันนว,วันโตยสัตสีนโนอโมทานาอภิกามงพิโขหนังสมิตติงวะนังปุริมัทิสังทัตะรัถโถทักขิเนนะวิลุตธกโกปัจฉิปัจฉิเมนะ วิลูปโคกุเวโลอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทันละมานาอัดถังสุขวะเนกาปิละวัฏเเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเกนทุเวเกนทุ วิดูจะวิพุตโตวิพุตโตสหะจันทนโนกามะเศโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะปะนาโทโอปะโอปะมันโยจะเท е วสุตโตจะมาตาลิจิตเตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชนโนสับ,สบโภ อาโคปัญจสิสโคสิโคเจวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหะราชุพิโมอธมานาอภิกามงุงพิกขูนังสมิตติงวะนังอัฐาโคนาภาษานาคา เวสาลาสหตัชากากรรมพรัสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตะรัฐาจะอาคูนาคายัสัตสิโนเอลาเอลาวันโนมหานาโคสโสปาคะสมิติงวะนัง เยเยนาคราเชสหสาหาลันติทิพพาทิชาปคิวิสุทธจักรูเวหายาสาเตวณมัชปัตากิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอะยันตะธา นาครา,าชานาราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตตอ,อุปัตปตพยันตานาคาสุปันนาะสาระนะมะกังโสพุทธังชิตาวชิระหัดเถนะ สมุทังอสุลาสิตาภาลัตภาตะโลวาสวัตเสเต,เตอิทิมันโตชสัตสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุลาธานเวคขษา,าเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมกีสหสตัญจะพาลิปุต,ตานางังสัพเพ เวโลจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธะมุปาคมุงสัมมะโยธานิพัทันเตพิกขูนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจเตโชวาโยตท,ทาคมุงวาลุนา วะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยสยะสัสสสหเมตตากะลุนากายิกาอาคูเทวายะสัจิโนทัตเตทะสัทธากายาสัพเพนานัตตะวันิโนอิทิมนโตชุติมโตวันนาวันโตยะสัจสิโนโมทมานาอภิกามุภิขูนางสมิตติงวะนาง เวนทูจะเทวาสหะลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตาณขัตตานิปุรัก กิตวาอาคูมันทะพลาหากาวัสสูนังวาสโกสดเศทโธจักโกปาคะปุรินทะคท,ะทะโธท,ทเสเต,เตทัศธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนาวันโตยัสสินโนมธามนาอภิกามงพิกขูนังสมิตติงวะนัง อัทาโคสหคภูเทวาสละมคคิสิขาลิวะอาลิทกาจะโลชาจะอุมมาปุถะริพาสิโนวรุนาสหาธรรมาจะอุตอัจจุตาจะอเนชากาสูเลยะลุจิลาอาคูอาโควาสะ วเนสินโนทเสเต,เตทัสธากายาสัพเพนนต,ตวนนิโนอิทิมันโตชิติมโตวนาบันโต,ววนนนตยะสัชินโนมธมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิตติงวะนังสมานามหาสมานามานุษย์สามานุษย์สุตตมา วิทาปทูสิกาอาคูอาคูปนโนปทูสิกาอาาัฐาโคหาลโยเทวาเยจะโลหิตตวาสีโนปะราคามหาปะราคาอาคูเทวายัสัจสิโนท,ท,ทสัสเตทัศธากายาสเพมานันตวต,ตว,วันนิโนอิทิมันโติตติวันโตวันนวันโตัวยัสัจสิโนพิกทะ โมทะมานาอภิกามงภิกขุนังสมิตติงวะนังสุก,กากลุมหาอารุณาอาโคเวคะนัสสาสหาโอทาตะใครมาใครหาปาโมขาอาโคเทวาวิจักขนา สัทธามสัทธามัตามตาหาละคาชามิศกาจะยะสัสสจิโนฐนะยังอาคาปัจชุนโนโยทิสาอภิวัตสติทัเสเต,เตทัสัทธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสจิโนโมธมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิตติงวะนัง เคมิยาดุสิตายามากัดจักกัดชะกาจะยัสสินโนลัมพิตการามะเศรษฐาโจตินามาจะอาสวานิมมานะระติโนอาคูอัฐาคูปะละนิมมิตาทะเสเต ทัทธากายาสพเพนานต,ตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันววนาันโตยะสัจสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิตติงวะนังสัทเทสัทเทเตเทวะนิกายาสพเพนานต,ตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเยสัทธิสัทธิสาสห วุถธชชาติมัคคีลังโอคะตินนะมะนาสวังทุกเขโมนคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาทิตังสุพันมาปะละมัตโตจะพุตโตอิทิมัตโตสหสุนังกุมาโลติดสัจะ โปาคะสมิตติวะนังสหัสสพันมะลาโอโลกานังมหาพันมาพิติพิติทติอุป,ปะปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยสัสสิโสทัสทัสเศษฐอิสลาอาคปัญเจกวะสวัตติโนเตสันจะมัต ชตตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทวาสหัตมะเกสพันมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัตสะมันที่ยังเอทะ พันหัตถะพันท,ะทะัตถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุตจิตถะโอกินังอิติตันถะมหาเสโนเสโนกันกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจจะสลังกัตวานะ เพรวังยาถยายะถาปวุตสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตะทาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอัสะยังวัสเสตันจะสับพังอภิอภิญญายะววิกิตวานะจัคขุมา ตัโตอามันตยิตัถาสาวเกสารเนรเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานถภพิกโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตตวาพุทธะสารนังวีตลาเคหิปัก,กามุงเนสังโลลัมปิอินชยุง สัเพวิชิตะสังคามาพะยาตีตายะสัจิโนโมทันติสหะภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติเกบบบถึง้าทที่